14 วันเอง
เอากิจกรรมแจก10 ลูกนะ อย่าลืมดิ
แต่มันแค่14 วันเนี่ย เฮ้ยใครวะเนี่ยเอาสวย สวยอยากจะวัดเหรอ วัดตรงตรงไหนสิ เดี๋ยวนั้น
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เยอะเกิน มีอีกที่หนึ่งนี่ บ้านนั้นตึกนั้น ไอตัวที่ล้มไป
เฮ้ยมีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
บ้านใคร
บ้านที่เจนติ๊กอ่ะ
บ้านนี้มีทั้งตี้นะสามตัว
40
อ๋อไม่มีกระสุนแล้วจ้า บ้านนี้บ้านนี้ นู่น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 มาถนนมาถนน
เอาฝั่งไหนก่อน
เอาบ้านนั้นแหละบ้านนั้นแหละเดินไปเลย
มีฮอริซอน
ลูกซองนะ
เอ้าโอ้โห
โอ้โห
ล้มตัวนึงแล้วนะ
ตัวเดียวตัวเดียว
ทางนี้ได้นะ เออ สวยมากจะมาซ้ำพวกคุณเหรอ เดี๋ยวชุบให้ ยอมเปล่าให้หน่อย
เธอของเธอกระเป๋าทอง
กูไม่มีชิวและอีกพวกเปรตนี่แม่ง
ก็เหลือเม็ดเดียว
ข้ามถนนมา
ตัวชุบ
มันโดนอีกตี้โดนอีกตี้จี้มาเหมือนกัน
ก็แตกเธอกำลังจะแตกคู่
หมอเจ็บหมอเจ็บหมอเจ็บ หมอล้ม โอ้ยเหี้ยอีกตี้
เยอะมาก อีกฝั่งมีอีกตี้หนึ่งนะ
มีฮอในบ้าน ชุบหน่อยดิเอ้ยมีฮออยู่ในบ้านตัวหนึ่ง
ผมต้องชุบตรงไหน
ชุบเลยชุบเลย
ตรงนี้แหละ
ฮอมันอยู่บนบ้านสิ
จริงๆเขาหาฮอนานมากแล้ว
อยู่ข้างบนเหรอ
เดี๋ยวจะจัดการเองจัดการเอง
ใช่ใช่
เจอสิ ไอเชี่ยมันวนออกก็แตก
โดดโดดโดด อ้าวไฟตาย
โอ้โหโดนไฟเตงไอ้ บ้าไปเนี่ย ระเบิดมา
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ล่าสุดผมเห็นตี้หนึ่ง
ขึ้นมาขึ้นมา
บ้านเรา
อะไรวะเนี่ย บ้านไหน
กลางถนนกลางถนน ตรง
บ้านนี้ปะ
หลังกำแพงเนี่ยมีตัวหนึ่งแล้วก็ข้างขวาบ้านเราเนี่ย
เหมือนจะเข้ามาแล้วป่าวะ
ออกไปถนนได้ปะ
เฮ้ย ใครกดยาด้านล่างวะ
ขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน
ไม่ก็ ไอเวทเลือดไอเวทลบ101อ่ะเออ
เวทโลเวทโล
เวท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 วับ
มันหนีกลับบ้านมัน
เข้าบ้าน
เป็นยังนะกดยาก่อน โทษที เฮ้ยเชี่ยบนบ้านบนบ้านบนบ้านระวัง ไอเวทยิงหัวไอเวทยิงเวทดาว
สวย
กดปั๊มยาเลย
เข้าบ้านมันเข้าบ้านสิ
เดี๋ยวโชว์ไทม์เอง
อยู่ในบ้าน
ดี45ต่อแตก ดาว
มันชุบมันชุบมันชุบ
ต่อแตกครับต่อแตก
เวทลบ สวย
yes
มึงคิดว่าพวกกูเหนื่อยไหมอ่ะไอ้สัส
นี่
พวกกูเหนื่อยมากเลยจะร้องไห้แล้ว
เหนื่อยครับ ให้พักบ้าง
อ้า กูยังไม่มีชิลเลย
ก็แตกบังกะลอ ไอ้ของมันอยู่ไหนหมดวะ แบบกล่องมันอะ
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
กล่องเวทไม่มีอะไรแล้วกล่องเวทไม่มีอะไรเลย
นี่นี่
ที่หายแล้ว
บัตรฮาว137
ข้างใต้ข้างใต้ แล้วก็มีตัวบนหัว ไอ้เหี้ยหลังมา
หลังดาว
เอาเพจ
สวย ผ่านเจ็บผ่านเจ็บ
ผ่านดาวผ่านดาวตัวท้ายตัวท้าย
อ๋อผ่านล้มแล้ว อ๋อ
Yes What the fuck
กูนี่กรีดเลยทางนึง
เบะ โอ้โหไม่โดน
มะม่วง
45
<coughs> งั้นก็กอดแตกแล้วต้องมีอารมณ์ปั๊มยาแน่นอนไป
มันบินขึ้นเหรอ
ใครอยู่บนบ้านนั้นน่ะ
เฮ้ยเชี่ย เดี๋ยวสวัสดี อ้าวเป็นไรของมันอะ
มัน AFK
อ้าวตัวออกเทนอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เจ็บแล้ว
ตัวท้ายตัวท้ายนะครับ
ที่เก็บได้ เดี๋ยวละที่ท้ายสองที่ท้ายครบละ ขึ้นนี่เดี๋ยว นี่ขึ้นนี่ เฮ้ยมัน drop ว่ะเฮ้ยมันไม่ drop ตัวนึง
drop บนหัว
98
เจ็บเจ็บ
เหลือ98
ฮอลไลซันจะตาย ปั๊มยาแล้ว
เลยครับ
เก็บเก็บเก็บ
นั่งเนียน
เอออาจจะ แม่ก็คอเนี้ย
มาแล้วกระโดดกระโดดขึ้นมาข้างบนสองตัว
จะทีไปข้างนี้ข้างนี้
คอตัวหนึ่ง
ปลาเท้า 56 3ตัวนะ
เจ็บปะวะ
ก็แตกสองตัวเลย
เดี๋ยวขึ้นไปนะ
ฮอจะตายแล้วนะ
เจ็บมากเจ็บมากจริงๆ
โห เจ็บทุกตัวเลย
เจ็บเจ็บตัวหลังเจ็บสวย
เชี่ยเกือบแล้วโดนเดโวตะเกียแม่งแบบ
ใช่เขาก็โดนเดโวไอ้เหี้ย
มันยิงหน้าสั่นเลยอ่ะแบบ
เออ
ไปยืนนิ่งแต่
แล้วลูกมันเยอะมาก
มันลากเอาลากเอาเลย
เขาโดนตอนเปิดเครื่องอ่ะ <laughs> แล้ว drop ลงมาแล้วก็แบบอีกสองคนก็รับคอ ตรงไหนวะทวิต
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอเคกูยิงจิบบี้ด้านล่าง
หมอเห็น
มีคอสติกด้วยมั้ง
ดิสไว้ก่อน
วิงแมนนะ ที่มันแหลกมาเขืออะไรวะ
โอ้ผมเจ็บวะ
ลบ เดี๋ยวเจ๊ไป
ไม่เชื่อดูเลือด
ไอออกเทนจะตายพี่
เห็นดูเลือดกู
เอ้ยทวิตกำลังไป
<gasps>
เอ้าทวิต เหลือไอเชี่ยแต่มันรีเย็ดเคเดี๋ยวนี้รีไวนี่หว่า
เออไวไวไว
รับทราบเอ้ยตรงนี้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 
ชาระไม่ทันแล้วเพื่อน
ได้กูได้หมด
เราฟรีเนี่ย เจ็บมาก เห็นกูแต่มันต้องโดนระเบิดกูสักตัวแหละโดนระเบิดตัวนึง
สวยเพื่อนไหนวะ
อ๋อมันโดนอะไรวะ กิบบี้ก่อนทอง
ไม่เห็นนะพี่ระเบิดวะเชีย พี่ระวังพี่ พี่ไอ้กระโดดอีกตีเว้ยไอ้ทวิตใจเย็นก่อนนะ
โอ้ ลบไปแล้วหนึ่งลบไปแล้ว
อ่า
โอเคพี่งั้นมันไม่น่าตามพี่แล้ว เอ้ยทวิตกูลงช่วยเพื่อน
ก็แตกกิบบี้ กูปั๊มกันเจม
ได้ดิวะ
เฮ้ยพีคีเปอร์
What the fuck
มีกระสุนปะวะ โอ้แจ๋ว
ว้าวฟุบฟุบฟุบ
เฮ้ยมันก็โดนหลังเนี่ย
นี่หลังวะ ไอ้ทวิตแต่ว่าตรงกูรู้สึกตรงนี้ก็
เขาติดด้วยไอ้สัส
ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนก็ได้
สองตีนะพี่ไอ้
พี่ไอ้แกโดนเคยโดนข้างหลังมาก่อนอะ มีด้านหลังเลยนะมีด้านหลังเลยนะมีด้านหลังเลยนะ
เอาเคลียร์ด้านหลังก่อนนะเคลียร์หลังก่อนนะเฮ้ยหลัง
โอเคไอ้เชี่ยมันชุบว่ะงั้นแสดงว่าเข้าใจละเข้าใจละทวิต
45
ก็แตกไม่แตกล้อเล่น ก็แตกดาว
เฮ้ยพี่ไอ้โดนหลังโอ้ยเชยโดนแก๊ส
ว่าคนแม่มึง มันเด็ด ไอ้มินาจะเจ็บ
โอ๊ย
ไอ้ทวิตลอยขึ้นมา
โอ้ไม่ได้โดนกูโดนแก๊สอ่ะ
อยู่ไหนวะ
หลังมานะเจมส์ หลังเห็นสองตัวสามตัว
รู้งี้เก็บตีหน้าก่อนก็ดี
มันถอยอ่ะ มันถอยยาวอ่ะ
ตีเนี้ยอยู่แค่ในเนี้ยแหละ
เฮ้ยหลังเข้า หลังโลกกูเปล่า
ไอ้ทวิตมาคานมาหากู
มันจะซ้ำกูเปล่า
คาน มึงไหลขึ้นไปเรื่อยๆทวิตหลบซ้ายหน่อยแล้วขึ้นมาข้างบนแล้วลงไปข้างล่าง ทุบเลย พี่เดี๋ยวผมลงไปเก็บ
กูจะไหลเปล่าวะ
ไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหลเดินได้เรื่อยๆ ไอ้เชี่ยไหลเฉย
ไอ้เชี่ยไหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทวิตกูรับหน้าให้ก่อน
ไอ้เจมส์
อันไหนที่ไหนเฮ้ยข้างบนมี airdrop อ่ะ
นั่นแหละพี่เก็บนายผมด้วย โอ้ มีคนมานะ ไอทิศทวิตเบาๆนะ
มีเหรอ
เออ ไอเชี่ยเอ้ยจำแผ่นมึงติดอ่ะ
ไปกรอกประตูนะ เฮ้ยกูรอได้
เรียกก่อน
อยู่หลังประตู
เดินมาพี่ เจมส์ยื้อไหวไหม
ยื้อไหว ไอเชี่ยกู
ดึงได้ละ มันชุบเปล่าวะเฮ้ยมันชุบ
หลังเข้ามันด้วยหลังเข้ามันด้วย ดาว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  ดาวคู่ มันมีอีกตัวหนึ่งแบบหน้ากดส้นตีน
มันอยู่ในวงมันอยู่ในวง เฮ้ยมันจะเสียเปรียบเปล่า โอเคหรือ แล้วก็บนหัว
มันหัวก็ เก็ตตบาย
ล้มหนึ่งเพื่อน
ทวิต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 โอเคโอเคโอเคกูช่วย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 
70 70แล้ว
ก็แตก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  ว้า
เออ
วเชี่ยเกือบแล้ว เชี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
สัตว์เอ้ย
ก็คือแบบ ตอนแรกคือแบบ ตอนพี่ไม่ได้ไลฟ์พี่ได้เล่นไหมครับไม่ครับผมไม่ได้เล่นเมื่อกี้เสียดายจัดไม่ได้อัดไว้ไม่เป็นไร